คั่วคาบอะไรเนี่ยลูก ฮะ
อันนี้ตุ๊กตาหนู อันนี้เป็ด เป็ดไม่เอาอันนี้ไม่ให้ อย่า เป็ดมันจะตกนะมันจะตายหนูเลี้ยงมากับมือเลยนะเนี่ย
เอาเป็ดมานี่ก็เล่นนั่นเนี่ยนี่เล่นไม่อยากเล่นเป็ดมันอยากเล่นมึง
เฮ้ยอย่ามากวนดิปะ
สำหรับใครที่ต้องการซื้ออาหารหมาอาหารแมวทุกชนิดมีหลายแบรนด์ดังให้เลือกมากมาย มีทุกเกรดสั่งซื้อง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอน เพียงเท่านี้ท่านก็รอรับสินค้าอยู่หน้าบ้านได้เลย เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สั่งซื้อได้ที่ www.kjpetshop.com
เฮ้ยเป็ดมันจะตายอะนะหนูเลี้ยงมันไว้อยู่ ว้าย นี่เป็ด อย่ามาแย่งเป็ดนะอันนี้เลี้ยงมาฟูมฟักอย่างดีเลย นี่ไม่ใช่เป็ดธรรมดานี่นะ อันนี้เป็ดกาบกาบ เป็ดกาบกาบ เป็ดอยู่ไหนแล้วหนูอยู่นั่น อย่ามาหย่างใกล้ห่วย วันไหนวันนี้ต้องเอาเป็ดไปด้วย จริงๆก็ไปขโมยไอ้ตัวเล็กมาแหละนั่นแหละมันเห็นแล้วเห็นไหม โอ้ยอย่าบอกว่าอย่ามาโอนวัวได้ปะ เป็ดนี่มันน่ารักจริงๆเลยหนูชื่ออะไรเหรอ แล้วก็ไม่พูด <laughs> ชีวิตกูคุยกับเป็ด <laughs> มีความสุขเอ้าเป็ดตก อ่ะเป็ดตกก็ต้องเก็บเป็ดอ่ะเป็ดตกแล้วก็เก็บเป็ด ไม่ตายนะเราจะดูแลเธอเองเจ้าเป็ด ไปเดี๋ยวเราจะพาเธอแหลนเล่นเอง วันนี้เราก็จะมาสนุกด้วยกันเอ้าเป็ดตกอ่ะก็เก็บเป็ด อุ้ยเป็ดมันร้องด้วยเฮ้ยมันร้องอ่ะเฮ้ยมันร้องด้วยว่ะ เฮ้ยมันร้องด้วยเป็ดมันร้องอ่ะ มันบอกว่าเจ็บมันบอกว่าเจ็บนะ เราจะดูแลตัวเองนะลูกเป็ดเฮ้ยลูกเป็ดมานี่จะไปไหนวะอย่าดิ้นได้ปะ ดิ้นอยู่ได้จะบอกว่าอย่าดิ้นไงอะมานี่ อยู่กับเราเธอจะปลอดภัยนะลูกเป็ด ไป เราไปวิ่งเล่นกันเถอะ เรามาเล่นกันสองตัวนะ เริ่มบ้าแล้วกูความสุขอยู่กับเป็ดวันนี้ วาสนา ขายมันกระจอกสับน้ำตาเราไม่ได้ดอกเอาอย่ามาแย่งเป็ดนะพี่เดี๋ยว เป็ด พี่เจ้า มาเล่นกันไหมหนูเบื่อเป็ดแล้วอ่ะมาเล่นกันไหมวะเออนั่นแหละเออ
เออหยอกกูเนี่ยหยอกกูเนี่ยเออหยอกกูเนี่ยกูทายากเลยนี่เออหยอกกูหยอกกูเออเออหยอกกูหยอกกูหยอกกูเออละละเออละละเออหยอกหยอกกูเนี่ยหยอกกูเนี่ยเมียกูบ่หยอกหยอกกูเนี่ยหยอกกูเออหยอกกูหยอกกู
หยอกผมหน่อยครับผมก็อยากโดนหยอกเหมือนกัน สนใจทางนี้หน่อยครับผมก็อยากโดนหยอกเหมือนกันผมก็มีท่ายากเหมือนกันนะครับ เงียบกริบไม่มีใครคุยด้วยเลยวะกูเรียกร้องความสนใจตั้งนานแล้วนะเนี่ยทุกคนครับสนใจหน่อยเรียกร้องความสนใจตั้งนานแล้วอะ เฮ้ยทางนี้ ทางนี้ครับหันมาสนใจทางนี้
อ่ะหยอกก็หยอกวะเอาหยอกนิดนึงนะ เมื่อยเนาะ เหมือนน้ำหมาจุนี่
หยอกเลยครับหยอกหยอกพี่เดียวเลยครับหยอกพี่เดียวเลยครับพี่เดียวอยากให้หยอกครับพ่อไม่หยอกครับหยอกกับพ่อไม่ได้เดี๋ยวพ่อสวบครับ
หยอกกูน้ำหยอกกู
เอาทำด้วยวะเอาทำอะไรกูทำด้วยเอาเป็นบ้าก็เป็นบ้าด้วยกันทั้งหมดทั้งบ้านนี่แหละเอาพากันเล่นท่ายากกันว่าแม่สวยอย่าเพิ่งมายุ่งได้ปะ กูก็อยากเล่นน้ำนะกูเห็นซื้อเล่นซื้อหยอกกันกูก็อยากเล่นน้ำนะ
ถ้ายากครับถ้ายากครับ ถ้ายากโอ๊ยถ้ายากเหยียบหน้าทำไมเดี๋ยวโอ้โห
เขาคั่วแล้วเขาคั่วไม่เอาเป็ดแล้วเหรอ ว่าไม่เอาเป็ดแล้วเหรอ ว่าเป็ด
เป็ดก็เอาวะเล่นทั้งเป็ดเล่นทั้งหมาเลย เฮ้ยชีวิตเลยสนุกจังเลยวะไปวิ่งเล่นกับเป็ดดีกว่าเจ้าไปเล่นกับเป็ด <laughs> มาสิ ไปเร็วเร็วๆตายคาปากพอดีนะเป็ดเดี๋ยวมาเลย เป็ด ปลาเป็ดวิ่งเล่นนะชีวิตนี้มีความสุขกับเป็ด เอาไม่หนีมาเล่นน้ำเนี่ยไม่ได้หรอก จะเล่นจนกว่าจะเบื่อ พี่กระเจ้า เล่นเป็ดไหมให้เล่นด้วยนิดนึงเขาจะเล่นเป็ดด้วยไม่ให้หรอกล้อเล่น <laughs> มาใครอยากได้เป็ดมาแย่งจากปากเร็วๆใครอยากจะได้เป็ดเปล่า อยากได้เป็ดก็มาแย่งจากปากถ้าอยากได้ปากก็มาแย่งจากเป็ดอย่างมา
โอ้ แต่โดนแล้วกูได้ยินแต่เสียงมั้งนี่ เบาสลอดสลบปากสมแกนี่มาหยอกกูนี่มาอ่ะหยอกกูเนี่ยนี่หยอกกูเนี่ยนี่หยอกกูเนี่ย หยอกกูเนี่ย
หยอกผมด้วยครับหยอกผมด้วยครับทีนี้อาจารย์ทีนี้ด้วยครับหยอกผมด้วยครับ
หยอกกูกันหยอกกูกันเอาหยอกกูกันกูรอบาแบงกูรอบาแบงแบงกูรอบาแบงแบงกูรอบาแบงเอ้าแบงกูรอบาแบงแบง กูรอบาแบงแบงแบงแล้วกูรอโอ๊ย
พูดมากจังเลยว่าแต่เราพูดมาก คุณเราบะเบงคุณเราบะเบงไปนะ <laughs>